สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เชียน
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะ มา ทดลองทำยาฆ่ามดฆ่าเพลี้ยนะครับ ก็สูตรเราก็ได้ศึกษาจากพี่น้องใน YouTube หลายๆท่านนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์เอาที่เราสะดวกครับ วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ พี่โอเชียนมาช่วยครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับพี่เชียน
ขี้เถ้าครับ
กี่เท่า
สารส้ม
สารส้ม
พริกป่น
พริกป่น
ยาเส้นซันไล
ยาเส้นอันดับแรกโอเคใส่น้ำลงไปครับพี่เช่น ใส่น้ำลงไปใน อันนี้ในขี้เถ้าครับพี่เช่นไปตามอีกครับ เอาให้เต็มเลยครับ เด็กชายอภิชาติบังคะดาราครับ ดารา ช่อง YouTube Chawit Channel นะครับ <laughs> วันนี้เป็นผู้ช่วย นะครับ ได้น้ำพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้กะเอาเลยนะครับ พี่เชนเริ่มคนแล้วนะครับ คนให้ มัน ละลายให้ทั่วนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ให้มันใสนะครับเอาน้ำที่ใส อันนี้ทุกท่านทราบอยู่แล้วล่ะครับนะครับ โอเคครับพี่เชนพอละ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะเอา สารส้มพริกนะยาเส้น นะครับ ใส่ในขวดแล้วก็เติมน้ำลงไปครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติการกันนะครับ ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้แล้วนะครับ นี่ พริกเราใส่ประมาณกับประมาณเอาขนาดนี้เนาะพี่เชนเนาะ นี่สารส้มนะครับ ก็กับประมาณเอาพริกนี่เราได้ มันเป็นของเหลือนะครับนะถ้าซื้อก็ อาจจะหลายตังค์หน่อยนี่นะครับ สารส้มเราใส่พี่เชนยกให้ดูหน่อย ในขวดพี่เชน ยกขวด อ๋อนี่นะครับนี่เราใส่ประมาณนี้นะครับได้ แล้วยาเส้นครับ ยาเส้นเราใส่2ห่อครับห่อละ10 บาทนะครับใส่ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปให้เต็มขวดนะครับโอเคพี่เชียนใส่น้ำต่อครับ ตอนนี้ โอเชียนนะครับเอา มาใส่เอาขวดมาใส่น้ำนะครับ ขวดที่ใส่ พริกนะครับ นะยาเส้น แล้วก็สารส้มครับโอเคนะครับ ใส่สักเกือบเต็มนะครับ นะ อันนี้เป็นการ ย้ำอีกทีว่าเป็นการกะประมาณนะครับนะก็ได้เคยทดลอง ใช้มาหลายครั้งแล้วนะครับนะแล้วก็ มั่นใจว่ามันได้ผลนะครับ ก็เลยถ่าย คลิปให้ดูนะครับ นะจังหวะที่เผลอ หลายวันนะครับ ไม่ได้ไปดูเพลี้ยขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับโอเคครับเติมน้ำมาแล้วนะครับนี่พี่เชียนเขย่าเลยครับ
เติมน้ำไปนะครับ
เขย่าเลย เขย่าแรงๆนะครับ พลิกหัวพลิกบนพลิกล่างพี่เชียน พลิกโอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะตากแดดไว้นะครับนะเพื่อ ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นพริกด้วยครับพริกด้วย นะครับพริกกับสารส้มด้วย คือจริงๆถ้ารีบเราก็ สามารถใช้ได้เลยแหละนะครับการเขย่านี่ก็มี ผลให้สาร ในยาเส้นใน พริกนะครับออกมาแล้วแหละแต่ว่า ด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็ เราจะให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเราจะปล่อย เอาไว้ก่อน นะครับ1คืนแล้ว วันต่อไปจะทดสอบ ฆ่าเพลี้ยนะครับนะปล่อยให้เขา ได้ อยู่ไปก่อนอีก1วัน1คืนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ นี่คือ พริก สารส้มแล้วก็ ยาเส้นที่เราใส่ขวดใส่น้ำ ตากแดดไว้1วันเมื่อวานแล้วก็1คืนนะครับ
สีเข้มเลยนะครับ สำหรับยาเส้น แล้วก็พริกนะครับ ส่วนสารส้มก็ยังละลายไม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเขย่าสักหน่อยนะครับ
ตอนนี้เราก็กรองนะครับ กรองเอาน้ำ อันนี้เป็นน้ำ หมัก น้ำแช่ยาเส้นนะครับ
หาตัว A ถึง L ที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้า ตัว A อยู่ที่ไหน หาให้แม่
ครับวันนี้วัน ที่2นะครับมีผู้ช่วยมา2คนครับ สวัสดีครับทั้งสองคน สมาร์ทสวัสดีครับสมาร์ทกับ พี่เชียนนะครับน้องสมาร์ทกับพี่เชียนวันนี้จะมาเป็นผู้ช่วย ในการทดลอง ฉีดน้ำ นะครับน้ำยา ที่เราเอา มาจากหลายๆสูตรใน YouTube แหละครับเอามากำจัดอะไรนะพี่เชียน
ตั้งแต่เพลี้ยมด
กำจัดเพลี้ยกับมด นะครับแล้วก็แมลงบางอย่างนะครับนะฮะ เมื่อเช้านี้ไปซื้อ ฟล็อกกี้มานะครับฟล็อกกี้เดิมเสียนะครับไม่มีอันใหญ่ได้อันเล็กมานะครับขนาดตวงดูแล้วประมาณ500มิลลิลิตรนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนผสมของเรา มีอยู่ 4 อย่างหลักๆแล้วก็ 5 อย่างกับ น้ำยาล้างจานนะครับ ก็จะใส่ลงไปประมาณสัก อย่างละ 100 มิลลิลิตรนะครับอันนี้คือแบบเข้มข้นเลยนะครับถ้าขนาดนี้เพราะว่า4อย่างก็400ไปแล้วนะครับแล้วก็จะใส่น้ำไปอีก ประมาณ100นะครับ นะฮะนี่คือที่เรากรองผ้าขาวแล้วเอาจามมาแล้วนะครับนะฮะ กรองผ้าขาวลงมาแล้วนะครับเท
เดี๋ยวเราจะน้ำ
ส่วนผสมลงไปครับตอนนี้เรากำลังจะตวง น้ำส้มนะครับนะเราจะใส่อย่างละ100มิลลิลิตรนะครับ เป็นมาตราส่วนที่เรากะเอาเองนะครับนะโดยประมาณนะครับ100มิลลิลิตรพี่เช่นดูนะครับ นะปกติเราต้องอ่านระดับสายตานะครับอันนี้ยืมขวดนมของเด็กชายสมาร์ทมานะครับเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โอเคเช่นเทใส่ฟอกกี้เลยครับ โอเคเอากรวย แล้วก็ทำเองนะครับกรวยแบบประหยัดนะครับ จับไว้นิดนึงแล้วพี่เชนก็เท แล้วก็เทลงไปนะครับ อันนี้จะให้เห็นว่า น้ำยาที่เราเอามาทำ มันค่อนข้างจะ ปลอดภัยนะไม่ค่อยเป็นอันตราย ต่อร่างกายนะครับก็เลยเอาเด็กๆมา ทดลองได้อาจจะแสบร้อนบ้างในอย่างเช่นพริกอาจจะฉุนบ้างอย่างเช่นในยาสูบเนี่ยนะครับนะ โอเคแล้วก็ ส่วนผสมต่อไปครับ ส่วนผสมต่อไปเราก็จะเทเช่นเดียวกันนะครับขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับใส่น้ำลงไปอีก100มิลลิลิตรนะครับนะ4อย่างอย่างละ100น้ำอีก100ก็เป็น500มิลลิลิตรนะครับเรียบร้อยแล้วก็จะใส่สไลด์หยดลงไปนะครับ นะ ยังไม่ได้ตวงนะครับกับประมาณ1ช้อนเนาะพี่เชนกดเลยครับ อันนี้สไลด์มีประโยชน์เรื่องของช่วยให้มันเกาะ น้ำยาเกาะที่ใบนะครับนะมีประโยชน์ นะครับ ช่วยให้มันติดอยู่ที่ใบนะครับนะก็เป็นเบสเช่นเดียวกันกับน้ำ แล้วก็ปิด แล้วก็เขย่านะครับนะแล้วเราก็จะไปฉีดกันใส่มดกับเพลี้ยนะครับมีทั้งเพลี้ยกระโดด น่าจะเพลี้ยกระโดดกับเพลี้ยแป้งนะเหลืองๆไม่แน่ใจว่าเพลี้ยอะไรเนาะไอ้ขาวๆคือเพลี้ยแป้งนะครับ มดแดงนะครับเดี๋ยวลองฉีดดูนะครับ นะฮะ หัวฟอกกี้ ไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะสังเกตดูที่มดตัวนี้นะครับที่โดนฉีด นิ่งเลยนะครับ สองตัวนะครับนี่ ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งนิ่งเลยนะครับ เจอน้ำยาแบบเข้มข้นของเรานะครับเดี๋ยวปรับฟอกกี้อีกนิดนึง ปิดกับสเปรย์นี่แบบสเปรย์นะครับเมื่อกี้แบบน้ำพุ่งแรงข้างบนนี้นะครับ นี่ น้ำยาแบบเข้มข้นครับ อัตราส่วนอย่างละ1นะครับฉีดใส่มด นะมดตัวไหนโดนฉีดใส่ก็นิ่งไปเลยครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะ ได้ผลดีนะครับ ใบนี้ก็มีนิดนึง
นะครับ แต่ข้างบนมีเยอะครับแต่ว่า คงจะย้อนแสงครับถ่ายลำบาก นะฮะเดี๋ยวจะฉีดใส่นะครับ เราต้องอยู่เหนือลมนะครับเวลาฉีดเพราะว่าสเปรย์ มันจะเข้าตาจะเปื้อนตัวนะครับทำให้แสบได้นะครับ เราจะมาดูผลกันอีกนะครับ ที่ด้านบนนะครับนะความ ตัวที่ผมฉีดใส่ไปแล้วบางส่วนนะครับนี่ นิ่งนิ่งไปเลยนะครับ นี่ ตายไปแล้วนะครับ อันนี้ต้นแฟงนะครับ นี่ ข้างล่าง แต่มืดนะครับข้างล่างนี่มืดนิดนึง นะครับตัวที่นิ่งก็แน่นิ่งไปแล้วนะครับ นี่ สูตรนี้ใช้ได้ดีเลยครับนะผมทดสอบมาแล้ว นะครับนี่แน่นิ่งไปเลยครับ เข้มข้นมากๆนะครับ เดี๋ยวจะฉีดใส่แมงเต่าทองนะครับนี่ แสงเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ อาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดนิดนึงนะนี่ตัวสองตัวนี้ยังอยู่นะครับนี่ ผ่านมาตั้ง เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ตั้งแต่ดูเมื่อเช้านะครับดูความเสียหายจากการที่เขากัดอันนี้ต้นแตงโมดำชูก้าครับ นี่ร่องรอยเขากัดนะครับ แมงเต่าทอง นะเขาจะหนีหรือเปล่า ครับ แต่เขาไม่ตายครับเท่าที่ดูแล้วแมงเต่าทองไม่ตายนะครับ เคยลองฉีดแล้วนะครับ แต่มดกับเพลี้ยนี่ไม่รอดครับ อันนี้คือ ต้นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับมดกำลังไต่อยู่เลยครับ เดี๋ยวจะฉีดใส่นะครับ แสงมาเยอะนะครับ มันอยู่ใต้ใบนะครับตรงนี้ จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ มดตายแล้วนะครับในหนอน เพิ่งสังเกตเห็นหนอนเนี่ยหนอนตัวเล็กๆนี่ นี่นะครับ ครับใส่มด อาจจะเป็นภาพความรุนแรงสำหรับบางท่านนะครับแต่ว่า มันก็ต้องดูแลเนาะนะผักนะครับ ถ้าไม่ฉีดไม่ดูแลก็ผลผลิตเราก็จะไม่ดีแต่ว่า เราก็ควรจะเน้นอันที่ปลอดภัยต่อ คนกินต่อคนในบ้านนะครับอันนี้ต้นบวบนะครับในมดดำ ที่เราฉีด น้ำยาใส่เมื่อกี้นะครับแน่นิ่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มดตายแล้วค่อยดูผล ว่าเพลี้ยจะเป็นยังไง แล้วจะมีตัวที่ตายอยู่ด้วยนะอันนี้คือน่าจะเป็นตัวที่มาใหม่ที่หลัง นะครับส่วนตัวที่โดนฉีดก็จะ ตายไปแล้วเพราะนั้น มันต้องฉีดบ่อยๆนะครับนะ เพราะว่า เราไม่ได้ไปฉีดใส่รังเขา นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ การนำเสนอ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ